สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ต นิเคอิ นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ว่าเมื่อวานฮานอยพิเศษเจาะ สามสี่สี่สาม นะครับ ก็ คงส่งท้ายสำหรับฮานอยนะครับ พรุ่งนี้คงหยุดขอหยุดหนึ่งวันครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ขอหยุดหนึ่งวันแล้วกัน โอเคครับ มาส่งท้ายกันเด้งๆแล้วกันนะครับ เด้งหรือเปล่าไม่รู้ ผลออกถึงจะรู้นะครับ <laughs> โอเคครับ ฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษมันเรียงนะ โอกาสที่วันนี้จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ โอกาสเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ วันนี้เด่น สี่ เก้า ครับ เน้นไปที่ เก้า ครับ ชอบ เก้า มากกว่า สี่ เล็กน้อยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แล้วก็ แปด สี่ ครับ ร้อยมัดสี่ครับ ร้อยมัดสี่ เนาะ เด่นมีสองตัวคือ ตัวเด่นสุดสำหรับผมคือ เก้า ผม มัดสี่ ผมว่า ผมชอบ เก้า <laughs> ผมชอบ เก้า นะครับ อย่าลืมติดเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลก็คงเบิ้ลตัวเด่นน่าจะ สี่สี่เก้าเก้า ครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้สำคัญครับ ถ้ากรณีมีโฆษณาแต่ละคลิปเนาะ ช่วยดูให้ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ เพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับฮานอยพิเศษออกผล ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นครับ ห้าโมงครึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆครับ อย่าลืมนะครับ ดูจบแล้วชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับผม